สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ The Intelligence Cyber News Report ชวนคุณมากระตุกต่อมคิดเกาะติดสถานการณ์ไซเบอร์เพื่อความมั่นคงของชาติและประชาชน คุณอยู่กับผมธีรยุทธ์ธีรประถมและ
ผมตัวธเนศปาราชครับ
สำหรับสถานการณ์ไซเบอร์สัปดาห์นี้นะครับ เราจะคุยกัน 2 เรื่องหลักๆ ก็คือเรื่องการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับในแอปพลิเคชันต่างๆ แล้วก็ ความเคลื่อนไหวการโจมตีทางไซเบอร์ของกลุ่มแฮกเกอร์ต่อหน่วยงานแล้วก็บริษัทรวมทั้งโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศนะครับ ครับคุณผู้ฟังครับสำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องกรณี FBI เนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลบนแอปพลิเคชันแชทของเราได้นะครับ แล้วก็ Facebook ครับกำลังจะปรับเปลี่ยนนโยบายในการใช้ อัลกอริทึมจดจำใบหน้านะครับกับรูปต่างๆ หรือว่าข้อมูลวิดีโอในแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ ส่วนเรื่องภัยคุกคามทางไซเบอร์ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการใช้สถานการณ์วิกฤตของการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อโอมิครอนนะครับมาหลอกลวงส่ง phishing email นะครับ มีความเคลื่อนไหวของแฮกเกอร์จากทางปากีสถานนะครับ ที่ไปโจมตีกับ อัฟกานิสถานและก็อินเดีย นอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่มาแวร์เรียกค่าไถ่เนี่ยโจมตีหน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของสหรัฐกว่า 49 แห่งครับ เดี๋ยวเราชวนคุณผู้ฟังไปที่เรื่องแรกกันเลยนะครับน้องตัวครับ
ครับสำหรับประเด็นแรกนะครับ หน่วยงาน FBI เนี่ยสามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันยอดนิยมได้ เอกสารที่ Property of the People นะครับ ซึ่งเป็นองค์กรภาคเอกชนที่มุ่งตรวจสอบความโปร่งใสของรัฐบาลสหรัฐ ได้ยื่นขอข้อมูลตามกฎหมายว่าด้วยเสรีภาพในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร เป็นเอกสารลงเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2564 ระบุว่าเจ้าหน้าที่ FBI มีอำนาจตามกฎหมายในการเข้าถึงข้อความที่ถูกเข้ารหัสไว้นะครับ ทางด้านนักข่าว Forbes นะครับที่ชื่อว่าโทมัส บิลสเตอร์นะครับได้ทวิตข้อความมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ FBI มีอำนาจทางกฎหมายในการได้มาซึ่งข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งรวมถึงข้อความที่ถูกเข้ารหัสจากผู้ให้บริการด้วย ถึงแม้ว่าเอกสารดังกล่าวจะยืนยันว่า FBI เนี่ยไม่สามารถเข้าถึงข้อความที่ถูกเข้ารหัสของผู้ให้บริการบางรายก็ตาม แต่ข้อมูลอื่นที่ได้จากผู้ให้บริการก็ยังเป็นตัวช่วยในการสอบสวนได้อยู่ดีครับ
อะไรบ้างครับที่เขาสามารถจะเข้าถึงแอปพลิเคชันของเราได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเลย
ก็ส่วนใหญ่เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถแชทโต้ตอบพูดคุยกันได้นะครับ ก็จะเป็น iMessage นะครับของ Apple นั่นเอง แล้วก็ Line WeChat นะครับ แต่เป็นการเข้าถึงการสนทนาได้บางส่วนนะครับ แต่จะมีบางแอปพลิเคชันที่ FBI เนี่ยไม่สามารถเข้าถึงได้ ก็ยกตัวอย่างเช่นแอปพลิเคชัน Signal Telegram นะครับ Threema และก็ Viber ด้วยครับ
ถึงแม้ว่าจะเข้าถึง LINE ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราเปิดฟังก์ชันที่เรียกว่า end to end encryption เนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะถอดรหัสได้โดยง่ายเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าการจะเข้าถึงแอปพลิเคชันได้เนี่ยมันก็ต้องมีขั้นตอนตามกฎหมายที่บอกว่าอนุญาตให้เขาสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลของเราได้
ใช่ครับ ก็คือเหมือนกับว่าต้องมีมูลเหตุที่จะต้องเข้าสืบค้นบุคคลดังกล่าวครับ
ครับแล้ว WeChat เป็นไงบ้างครับ
ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลของประเทศจีนได้
หมายความว่าถ้าเกิดเขาใช้ WeChat อยู่ที่จีนเนี่ยก็เข้าถึงไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดไปใช้นอกประเทศจีนเนี้ยมันก็อาจจะเข้าถึงข้อมูลการสนทนาบนแอปพลิเคชัน WeChat ได้ เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องนึงนะครับ
ครับผมมาสู่อีกเรื่องนึงนะครับ ก็บริษัท Meta นะครับ ซึ่งเป็นบริษัท Facebook เก่านะครับ ที่เพิ่งเปลี่ยนชื่อมาเมื่อตุลาคมปี 64 นี้นั่นเองนะครับ โดยบริษัท Facebook เนี่ยมีการเตรียมพร้อมที่จะยกเลิกการตรวจจับใบหน้านะครับ โดยมีการวางแผนที่จะลบข้อมูลการจดจำใบหน้าของผู้คนมากกว่า 1 ล้านคน เพราะส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการใช้เทคโนโลยีการจดจำใบหน้านะครับ ที่มีผลกระทบต่อคนผิวสีนั่นเอง ระบบจดจำใบหน้าจะให้ผลลัพธ์คลาดเคลื่อนกับผู้ชายผิวขาวเพียงร้อยละ 0.8 เท่านั้นนะครับ แต่จะมีอัตราความผิดพลาดร้อยละ 34.7 สำหรับผู้หญิงผิวคล้ำนะครับ บริษัท Meta เนี่ยมีอัตราการเก็บข้อมูลของประชากรผิวขาวเนี่ยมากกว่าคนผิวดำ เพราะฉะนั้นความผิดพลาดของคนผิวดำจะมีโอกาสที่จะผิดพลาดเนี่ยสูงมาก อย่างไรก็ตามนะครับ Meta ยังพิจารณาการจดจำใบหน้าต่อไปนะครับ แต่จะใช้ในกรณีการยืนยันตัวตน หรือการป้องกันการฉ้อโกงจากบุคคลอื่นเท่านั้นนะครับ และเมื่อปี 63 ที่ผ่านมานะครับ Meta นะครับ ก็มีคดีความอีกครับ คิดเป็นเงิน 650 ล้านดอลลาร์นะครับ เนื่องจาก Meta เนี่ยรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลก็คือข้อมูลใบหน้าเนี่ยโดยไม่ได้รับการยินยอมจากผู้ใช้งานก่อน
ก็เป็นความเคลื่อนไหวจากแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่บนโลกออนไลน์นะครับ ถัดไปมาดูสถานการณ์ทางด้านไซเบอร์บ้างครับสำหรับข่าวนี้นะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับมิจฉาชีพนะครับ ขโมยข้อมูลเหยื่อ ทำเป็น อีเมลหลอกลวง ปลอมว่าเป็น National Health Service หรือว่าสาธารณสุขของสหราชอาณาจักรแล้วก็ไป หลอกลวงประชาชนทั่วไปนะครับว่ามีชุดตรวจ RT-PCR นะครับออกใหม่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับตรวจเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนนะครับในอีเมลนั้นเนี่ยเขาก็ แฝงลิงก์ปลอมไปครับ ปลอมไปให้เข้าไปยังเว็บไซต์ที่ไปลงทะเบียนเพื่อที่จะรับชุดตรวจ แต่ว่าไอ้เว็บไซต์เนี่ยมันก็ไม่ใช่เว็บไซต์ของจริงนะแต่ว่าไปทำหน้าตาให้เหมือนเรียบเหมือนกับตัว National Health Service แล้วก็มีช่องให้กรอกลงทะเบียนเหมือนที่เราชอบให้ประชาชนมาลงทะเบียนเงี้ยก็กรอกข้อมูลไป แล้วก็มีการเก็บค่าธรรมเนียมด้วย ล่อให้ผู้ใช้เนี่ยหรือว่าคนที่อ่านอีเมลเนี่ยไปกรอกข้อมูลส่วนบุคคลกรอกข้อมูลทางการเงินเพื่อที่จะชำระเงินจ่ายค่าชุดตรวจนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันทำให้ คนที่หลงกรอกข้อมูลไปเนี่ยสูญเสียข้อมูลความเป็นส่วนตัวแล้วก็ทำให้มิจฉาชีพเนี่ยสามารถที่จะได้ทั้งข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็เงินไปด้วย นอกจากตัว อีเมลหลอกลวงหรือว่า phishing email แล้วเนี่ยที่สหราชอาณาจักรก็มี การโจมตีทางไซเบอร์ต่อร้านค้าปลีกนะครับร้านค้าปลีกเนี่ยในสหราชอาณาจักรชื่อว่าสภานะครับสภา SPAR นะครับ ทีนี้เจ้าสภาซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยถูก โจมตีทางไซเบอร์จนทำให้ร้านค้าไม่สามารถจะให้บริการการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับจนบางร้านเนี่ยจะต้องหยุดให้บริการค้าขายไปเลย คือถ้าไปอยู่สหราชอาณาจักรเนี่ยเขาจะคล้ายๆกับว่าเป็น cashless society ครับคือไม่ใช้เงินสดเขาก็จะใช้บัตร ATM บัตรเดบิตเนี่ยในการไป ชำระเงินกับร้านค้าต่างๆนะครับ ทางบริษัทของสภาเนี่ยก็เขาก็ไม่ได้ระบุนะครับว่า ถูกโจมตีด้วยอะไรแต่ เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนกับว่าทางคนที่โจมตีเนี่ยอาจจะมุ่งหวังทางด้านข้อมูลทางการเงินนะครับ ถัดจากร้านค้าปลีกแล้วเนี่ยเรามาดูเรื่องความเคลื่อนไหวของแฮกเกอร์ปากีสถานนะครับอันนี้จะเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรครับกลุ่มแฮกเกอร์ที่อาจจะเป็นกลุ่มอาชญากรรมหรือว่าเป็นกลุ่มที่ได้รับการสนับสนุนจากทางรัฐบาล ต่างชาตินะครับ The Hacker News นะครับ .com รายงานเมื่อวันที่3ธันวาคม64ที่ผ่านมานี่เองนะครับว่าแฮกเกอร์ชาวปากีสถานเนี่ยได้ใช้เทคนิคการหลอกลวงนะครับเป็น Social Engineering นะครับแล้วก็มีการ ให้เหยื่อเนี่ยไป ดาวน์โหลดไฟล์แล้วก็ติดมัลแวร์ ก็คิดว่าน่าจะเป็นใช้วิธี การส่งอีเมลหลอกลวงไปหรือว่าส่งข้อความที่ไปหลอกลวงให้เหยื่อเนี่ยคลิกนะครับเพื่อที่จะเปิดไฟล์หรือว่าเพื่อที่จะเปิดลิงก์ไปยังไฟล์แนบนะครับซึ่งไฟล์แนบนี้เขาแฝงมัลแวร์ไปด้วย นะครับโดยที่ บริษัทที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก็เป็นบริษัทที่ชื่อว่า Malwarebytes นะครับ เป็นผู้ให้บริการด้านการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับ ได้ศึกษารายละเอียด แล้วก็ดูแนวโน้มภัยคุกคามทางไซเบอร์ ดูการโจมตีต่างๆ ก็พบว่ากลุ่มแฮกเกอร์ที่ทำการโจมตีในครั้งนี้เขามีชื่อว่า SideCopy นะครับ SideCopy เนี่ยจัดได้ว่าเป็นกลุ่ม APT นะครับ หรือว่ากลุ่ม Advanced Persistent Threat นะครับ ที่มีความสามารถสูงแล้วก็ใช้เทคนิคที่แฝงตัวอยู่ในเครือข่ายอย่างยาวนานนะครับ สิ่งที่เขาทำก็คือว่าเขาไปโจมตี หน่วยงานผู้ดูแลระบบของประธานาธิบดีอัฟกานิสถานนะครับ รวมทั้งกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงการคลัง และก็หน่วยงานจัดซื้อจัดจ้างแห่งชาติของอัฟกานิสถานนะครับ ส่งผลให้มีการขโมยรหัสผ่านนะครับ แล้วก็เอกสารที่เป็นของหน่วยงานเนี่ย นอกจากนี้ SideCopy เนี่ยก็ยังบุกรุกเข้าไปยังคอมพิวเตอร์สาธารณะของอินเดียนะครับ แล้วก็เก็บข้อมูลส่วนบุคคลจากบริการของภาครัฐ แล้วก็ข้อมูลทางการศึกษานะครับ เทคนิคที่เขาใช้นะครับ เขาก็ใช้พวกโปรแกรมหรือว่าไฟล์แนบครับ ที่มีมาแวร์ไป ฝังอยู่ในเครื่องที่ชื่อว่า Auto Stealer แล้วก็มันก็จะไปรวบรวมไฟล์เอกสารในเครื่องเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Office PDF ไฟล์ข้อความไฟล์ฐานข้อมูลแล้วก็รูปภาพนะครับ ก่อนที่จะส่งข้อมูลกลับไปยังเซิร์ฟเวอร์ของกลุ่มแฮกเกอร์ได้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู เหตุการณ์การโจมตีทางไซเบอร์ เหตุการณ์สุดท้ายสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ กลุ่มมาแวร์เรียกค่าไถ่นะครับ โจมตีหน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานสำคัญนะครับ ของสหรัฐ จำนวนกว่า 49 แห่งเลยครับ น้องตัวครับ แล้วก็มาแวร์เรียกค่าไถ่เนี่ยเป็นข่าวที่ เรียกว่ามีทุกสัปดาห์เลยนะครับ อันนี้มาจากเว็บไซต์ bleepingcomputer.com นะครับ รายงานเมื่อวันที่ 3 ธันวานี่เองนะครับว่าช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ย สำนักงานสอบสวนกลางของสหรัฐหรือว่า FBI เนี่ยเขาไปพบกลุ่มมาแวร์เรียกค่าไถ่ที่ชื่อว่าคูบ้านะครับ กลุ่มมาแวร์เรียกค่าไถ่คูบ้าเนี่ยไปโจมตีโครงสร้างพื้นฐานสำคัญกว่า 49 แห่งนะครับ แบ่งเป็นหน่วยงานทางด้านการเงินนะครับ บริการภาครัฐ สาธารณสุข ด้านการผลิต แล้วก็ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ โดยเรียกค่าไถ่มีมูลค่าไปอย่างน้อยนะครับ 75 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ แล้วก็ได้เงินไปแล้วนะครับ 43.9 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ นับว่าเป็นเงินไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็กลุ่มมาแวร์เรียกค่าไถ่คูบ้าเนี่ยเขาก็ใช้มาแวร์ที่ชื่อ Hancitor นะครับ เข้าถึงข้อมูลแล้วก็ควบคุมเครื่องคอมพิวเตอร์ปลายทางนะครับ FBI ก็เป็นหน่วยงานที่ พยายามจะต่อสู้กับกลุ่มมาแวร์เรียกค่าไถ่นี้มาโดยตลอดนะครับเขาก็แนะนำครับว่าถ้าโดนไปแล้วเนี่ยโดนมาแวร์เรียกค่าไถ่เข้ารหัสข้อมูลบนเครื่องไปแล้วเนี่ยอย่าไปจ่ายเงินให้เขาโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้คืนแล้วนอกนั้นยังเป็นแรงจูงใจอีก คนก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะทำอาชญากรรมทางไซเบอร์มาแวร์เรียกค่าไถ่มากขึ้นก็ได้นะครับ อย่างไรก็ดีครับมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ลำบากใจนะครับสำหรับหน่วยงานที่ตกเป็นเหยื่อมาแวร์เรียกค่าไถ่แล้วอาจจะถูกกดดันด้วยเวลาด้วยจำนวนลูกค้าด้วยความเสียหายที่อาจจะต้องยอม ให้จ่ายเงินเรียกค่าไถ่ไปเพื่อที่จะให้บริการของตนเองเนี่ยสามารถกลับมาทำงานได้ตามปกติอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดแล้วก็ อาจจะยากในการวางสมดุลระหว่างการจะจ่ายดีหรือว่าไม่จ่ายดีถ้าไม่จ่ายแล้วเนี่ยธุรกิจทำงานไม่ได้เสียหายหนักกว่าอีกอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งหมดนี้ก็เป็นสถานการณ์ทางไซเบอร์ครับที่มีการโจมตีขึ้น
ครับก็เรามาพบกับข่าวสุดท้ายกันแล้วนะครับเราเล่ามาก็มีแต่การโจมตีนะครับโจมตีหลายเหตุการณ์นะครับสหรัฐก็เลยออกข้อบังคับเลยครับเมื่อวันที่2ธันวาคม64นะครับกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของสหรัฐได้ประกาศคำสั่งความปลอดภัยทางไซเบอร์ฉบับที่2นะครับผ่านเว็บไซต์ DHS ที่เสนอโดยสำนักงานบริหารความปลอดภัยการขนส่งนะครับหรือชื่อย่อว่า TSA ในเนื้อหาจะเป็นคำสั่งของการปกป้องรถไฟบรรทุกสินค้าและรถไฟโดยสารจากการโจมตีทางไซเบอร์นะครับ โดยกฎหมายใหม่นั้นบังคับให้เจ้าของบริษัทรถไฟและผู้ปฏิบัติงานจะต้องมีผู้ประสานเพื่อรับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์และต้องรายงานต่อสำนักงานความปลอดภัยไซเบอร์และโครงสร้างพื้นฐานหรือชื่อย่อว่าไซซ่านะครับภายใน 24 ชั่วโมงต้องทำแผนรับมือเหตุการณ์เมื่อถูกโจมตีทางไซเบอร์และต้องมีการประเมินช่องโหว่ด้านความมั่นคงปลอดภัยด้วยครับคำสั่งดังกล่าวจะครอบคลุมรถไฟขนส่งถึง 80% และครอบคลุมรถไฟโดยสารถึง 90% เลยครับ ในปี 64 ที่ผ่านมานะครับสหรัฐก็เผชิญเหตุการโจมตีจากแฮกเกอร์ค่อนข้างเยอะเลยครับทำให้ กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิเนี่ยได้มีการจัดทำแนวทางกฎหมายนะครับเพื่อออกข้อบังคับใหม่ๆเพื่อรับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์อีกทั้งรัฐสภาสหรัฐเนี่ยก็กำลังพิจารณาออกกฎหมายใหม่ๆหลายฉบับเพื่อตอบสนองต่อรายงานการโจมตีทางไซเบอร์ขณะที่รัฐบาลสหรัฐเนี่ยก็ได้ออกมาตรการที่เข้มงวดเพื่อรับมือการคุกคามทางไซเบอร์
ครับก็ฟังน้องตัวเล่ามาเนี่ยมาตรการที่สหรัฐเนี่ยพยายามจะออกข้อบังคับต่างๆเนี่ยพี่ก็ เห็นว่ามันคล้ายกับประเทศไทยเลยครับประเทศไทยเราก็มีพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์พุทธศักราช 2562 นี่ครับก็มีข้อกำหนดคล้ายๆที่น้องตัวว่ามาเลยครับว่า 1 ต้องมีผู้ประสานงานเพื่อรับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์นะ 2 ต้องรายงานเหตุการณ์การโจมตีทางไซเบอร์เมื่อเกิดเหตุขึ้นนะครับ 3 ต้องทำแผนรับมือเหตุการณ์เมื่อถูกโจมตีทางไซเบอร์นะครับ แล้วก็ 4 จะต้องมีการประเมินช่องโหว่การรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์นะครับ เนี่ย 4 มาตรการที่น้องตัวว่ามันเนี่ยมันก็สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกับพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ของไทยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือได้ว่าทั้งไทยทั้งสหรัฐเนี่ยก็เรียกได้ว่าตื่นตัว กับเรื่องการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์เป็นอย่างมากเลยนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ผมกับน้องตัวก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับสัปดาห์นี้
ครับ ถ้าชอบใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่อง The Intelligence Podcast นะครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณน้องตัวมากนะครับ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้าครับ
ครับ
สวัสดีครับ